สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะฮะ วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะฮะ กับวิธีการรับมือกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะในคืนนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ความพร้อมของตัวผู้เล่นเชลซีนะฮะทูเคิลเผยว่าจะไม่มี 5 คนที่จะลงบู๊กับซิตี้ในคืนนี้นะครับ มีเบนชิเวล ริสเจมแล้วก็ทาเวชาโลบานะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของแอนเดคริสเตนเซนมีการติดโควิดนะครับ แล้วก็อีดูอาร์เมนดี้ที่ต้องไปรับใช้ทีมชาตินะครับ ต่อมานะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแมนซิตี้นะไม่ได้เปิดช่องว่างจากช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะพวกเขาทำแบบนั้นในช่วงไม่กี่ปีหลัง และผมก็ไม่อายที่จะต้องพูดแบบนี้ทูเคิลพูดถึงความท้าทายเบื้องหน้านะเราพยายามปิดช่องว่างดังกล่าวลง เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เราจะพยายามปิดช่องว่างตั้งแต่แรกของฤดูกาลนั่นคือสิ่งที่เราทำได้และเราทำได้ดีมากๆ ผมอยากจะพูดให้ชัดเจนในเรื่องนี้ คือผมแฮปปี้เต็มที่กับนักเตะที่ร่วมเดินทางไปกับเรา และได้ลงสนามในวันพรุ่งนี้ เราจะอัดฉีดความมั่นใจให้ลงไปมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ทูเคิลยังอธิบายถึงความแตกต่างข้อใหญ่ระหว่างเชลซีและแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ โดยคู่แข่งรับมือกับอาการบาดเจ็บและสถานการณ์ของโควิดได้ดีกว่า บางทีมอาจเป็นเพราะเราโชคร้าย บางทีมอาจเป็นเพราะพวกเราทำได้ดีกว่า หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พวกเขามีอาการบาดเจ็บและนักเตะสำคัญน้อยกว่า และไม่ได้มีปัญหาจากโควิดมากเท่ากับพวกเราในหลายๆสัปดาห์ นี่คือข้อแตกต่างข้อใหญ่ เพราะเรามีผลเสมอบางนัดที่ไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ หากคุณมีขุมกำลังที่พร้อมเต็มที่ คุณจะสร้างบรรยากาศให้กับทุกคนได้ผลักดัน ไปจนถึงขีดสูงสุดอย่างเต็มที่หากคุณต้องการแข่งกับพวกเขา พวกเขาคือเกณฑ์มาตรฐาน พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษณเวลานี้ นี่คือบางอย่างที่เราต้องยอมรับว่ามันคือความจริง โทมัสทูเคิลนะครับผมกล่าวถึงแมนซิตี้นะฮะ อย่างไรก็ตามนะก็ฝากทุกคนช่วยกันเชียร์นะคืนนี้นะครับผมณเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับผมมันแน่นอนครับคืนนี้เชลซีจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ